สวัสดีครับ พบพ้อกันกับมูลมี พาแซ่บ Channel พี่น้องเนาะ พี่น้องมา พี่น้องมากินของหวานพี่น้อง ของหวาน เอาหมากไม้ เอาผลไม้เฮ็ดของหวานพี่น้องเนาะ ใส่มะพร้าวสดๆ เด้พี่น้อง ใส่มะพร้าวสดๆ บ่ได้ใส่มะกะกล่องพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อ มากินนำกันพี่น้อง มา มาแซมกันพี่น้อง มีหยังแหน่ว่าซั่น มีหมากมังกรแดงพี่น้อง มังกรขาว กะหมากเงาะพี่น้อง หมากเงาะ ขาดหมากโมพี่น้อง ขาดหมากโมกับหมากลำไย มาพี่น้องมา มาแซมกันพี่น้องมา สิพากินของหวานพี่น้อง ของหวาน เอาผลไม้เฮ็ดของหวานพี่น้องมา เอามะพร้าว มะพร้าวสดเฮ็ดพี่น้อง คั่นกะทิมะพร้าวสดเฮ็ด ผู้ใดมักเคี่ยวมะพร้าวมันสุกพี่น้อง ต้มน้ำกะทิมันสุกแล้ว ผู้ใดมักนำ อยากความหวานก็เพิ่มน้ำตาลลงหน่อยหนึ่ง นี่ใส่แต่เกลือพี่น้อง เพราะผลไม้ก็หวานแล้ว มาพี่น้องมาแซมกันพี่น้องมา ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเด้อ ผลไม้ทุกอย่างเฮ็ดได้หมดพี่น้อง เฮ็ดหวาน ขึ้นอยู่กับความเฮาว่ารู้บ่ บ่ใส่หมูมาใส่นำพี่น้อง เด้อ บ่ได้บักโมกับบักลำไย มามังกรขาวพี่น้อง แซ่บ สีมังกรสีแดงออกพี่น้องบัดนี้ น้ำดำๆ มาพี่น้องมาสนกัน มัน นั่งอยู่เทิงหม่องเก่าพี่น้อง อุ้ย แดดหลาย แดดโพดแดดเดือด ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวท่านจะติดใจ ความมันพี่น้อง คือมะพร้าวสด ว่าสิใส่มาทั้งสองหน่วยอยู่ คร้านขูดพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเอาหมากไม้เฮ็ดของหวานเนี่ยแซ่บ บ่ต้องไปใส่แบบ ข้าวสาคูข้าวซองเฮ็ดพี่น้องลองลงมือพี่น้องแซ่บ เคี่ยวกะทิเย็นๆน้ำกะทิเย็นนะพี่น้องบัด เอาม้วนเครื่องเฮาเตรียมไว้ลง คันมี หมากมังกรแหน่พี่น้องหมากลำไยหมากเงาะ หมากองุ่น หมากโมหมากฮุ่งพี่น้องหมากแตงกินตัดเข้าไปบัด รสชาติพี่น้องอุ้ย ถ้วยแรกบ่พอถ้วยสองอีก แดดหลายพี่น้องเอ้ย แดดพอทบพงานมาแดด ก็ลมอยู่ลมอยู่ก็ร้อนพี่น้อง จักร้อนอีหยัง อันนี้เป็นหมูเงาะพี่น้องมาพี่น้องมาสด แต่บางคนมันน้ำใหม่มันก็หวานแต่พี่น้องเฮาเกี่ยวกะทิก็ได้ เอาเกลือใส่หน่อยหนึงเดี๋ยวพี่น้องจะเพิ่มความหวานได้คือกันพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำบักมังกรสีแดงออกใส่กันอย่างที่พี่น้องโอ้ย บ่แม่นหยังเกาะ นมเย็นพี่น้องสีน้ำ สีชมพูพี่น้อง เข้ากันดีครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ ถ้วยหนึ่งเกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ย บาดกินแล้วจนมันท้องสิแตกบาด สีสันพี่น้อง สีสันน้ำมัน สีชมพูงามครับ หวาน น้ำผลไม้ มัน มะพร้าวสด นั่งกินอยู่พี่น้อง เหงื่อเหงื่อสุดๆ โอ้ เอาหลาย ฮ้อนหลาย ไก่ก็กวนเด้อพี่น้องมัน ได้ไก่ก่อน เกลี้ยงตับพี่น้อง ไก่กวน มื้อนี้มีพี่น้องเมนูเฮ็ดผลไม้รวมมิตรพี่น้อง ผิดแต่ผลไม้เอามาใส่บ่ได้หลายอย่างพี่น้อง คันได้พวกบักโม บักลำไยพี่น้อง บักแตงจริง พวกอันนั้นก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บักส้มเขียวหวาน ตัวหน่วยหวานพี่น้องมาใส่กันก็ได้คือกัน มันก็เข้ารสชาติก็จะกลมกล่อมกว่ากันพี่น้อง เอาละเด้อบัดนี้ คันกินอิ่มพี่น้อง จักยังล่ะ คันกินอิ่มเข้าไปบัด เพราะว่าระบบลำไส้บ่ดีพี่น้อง มันจะตีขึ้น อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ถืกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ หรือว่าคอมเมนต์ให้ หรือว่าซับสไครบ์ให้พี่น้องเนาะ แต่ละคลิปแต่ละคลิป บ่แม่นว่าสิเบิ่งกันซื่อๆ เบิ่งแล้วเลื่อนหนี เลื่อนหนีก็บ่แม่นพี่น้องเนาะ ให้แฮงอกแฮงใจเชียร์กันไปเรื่อยๆ จะได้มีกำลังใจสร้างคลิปมาให้พี่น้องรับเบิ่งทางเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทาง เพจเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยออกไปนำ คลิปเดียวก็ปล่อยไปคือกันพี่น้อง มักคลิปใดคลิปใดก็อย่าลืมกดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พี่น้องกับมูลมีพาแซ่บ มูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องเนาะ หรือว่ายางน้อยพี่น้องเนาะ เฮ็ดของหวานรวมมิตร เอามา หมากไม้เฮ็ดของหวานรวมมิตร พี่น้อง มันแซ่บครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเห็นอยากลองเบิ่งก็ลองเบิ่งสิว่า โอ้ย แม่นความยางน้อยว่าอีหลีตัวนี้แซ่บคือเธอว่าสิว่าพี่น้องเนาะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้ส่ำก่อนพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ